นี่
MUT ของเราเป็นยังไงบ้าง
วันนี้ก็ถือเป็นวันเปิดเลยนะคะ เปิดรายการของ Miss Universe Thailand 2023 ค่ะ น้องๆก็ คนที่อยู่ณตอนนี้นี่คือพร้อมมาก ใจมามาก แล้วบรรยากาศของตั้งแต่เมื่อวานรายงานตัวแล้ว พี่ปุ้ยคิดว่าปีนี้มันจะมีความแปลกแตกต่างมาก เพราะว่าน้องๆที่เข้ามารายงานตัวทุกคนเหมือนกับพกของมาเต็มที่ พกใจมาเต็มที่เลยค่ะ
ตอนนี้ยอดผู้เข้าประกวดของเราอยู่นิ่งนิ่งอยู่ที่เท่าไหร่ครับพี่ปุ้ยโอเค
นิ่งอยู่ที่ 55 ค่ะ 55 นะคะ จาก ที่สมัครทั้งหมดประมาณ 60 60 64 เนาะ
ครับ
64 แต่ว่า 4 คน จริง ๆ แล้วเนี่ยเขามีจะเข้ามา 60 แต่หายไป 5 ประมาณนั้นค่ะซึ่ง
หายไปเพราะอะไรคะพี่
ก็อันนี้พี่ปุ้ยก็คิดว่าเป็นธรรมดานะ เพราะว่าที่หายเนี่ยมีปลด รู้สึกจะปลดคนสองคนน่ะนอกนั้นก็ ขอสละสิทธิ์ เราก็มีการคุยกับนางงามว่าสละสิทธิ์ทำไม นางงามบางคนนะไม่นับพวกที่เขาอยู่ๆหายไปเลยอะ่ะ
ครับ
เทซีดีไปเลยก็มีนะคะ
อ่า
เราก็ถามว่าทำไมเกิดอะไรขึ้นเขาบอกว่าเอาเข้าจริงแล้วเขาก็คิดว่าเขาไม่พร้อมพอไม่พร้อมเนี่ยเข้ามาสู่กองใหญ่แล้วเขารู้เลยว่ามันจะทำให้ทุกอย่างสรวนไปหมดเลยมันจะไม่ดีทั้งกับตัวเขาแล้วก็เพื่อนๆร่วมงาน
ครับ ไอเรื่องการเทของนางงามมันส่งผลอะไรถึงกองประกวดเราไหมครับ
ค่ะ ไม่ส่งอะค่ะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยสมัยที่เราทำแบบว่าคัดเองไม่ได้มีระบบจังหวัดนะคะ ก็มีความวุ่นวายเยอะมาก เพียงแต่เราไม่ได้นำเสนอออกไปนะคะ เพราะมามันอยู่หลังบ้าน มาสมัครบางคนก็พรุ่งนี้รายงานตัวอยู่แล้วเทบ้างหายบ้างอะไรก็มีทุกปีแล้วเยอะด้วย แต่ว่าถามว่ามีผลอะไรกับกองไหมไม่มีเลยเพราะว่า
ครับ
มันมีผลต่อซีดีบางคนสงสารเขานะเขาก็ลงทุนไปเยอะแล้วเหมือนกันแล้ว มันเหมือนกับว่าเขาก็อึ้งอ่ะอย่างเมื่อวานมีซีดีหอบของมาเต็มเลยนะคะมานั่งรอลงทะเบียนมีเราก็ไปตรวจว่าคุณเอาชุดอะไรมาบ้างโอ้ชุดเยอะมาก หอบข้าวหอบของมาตาม lookbook เลย เราก็ช่วยตามเพราะว่าน้องตอนแรกเราตกใจเรากลัวว่าอุบัติเหตุอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ก็มันติดต่อไม่ได้อะเป็นลูกเราเราก็ต้องนึกว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรหรือเปล่า ก็ไม่รู้หายไปเลยอะไรอย่างนี้ก็มีค่ะ แต่เราก็ไม่รู้ว่า ความนอกความในเป็นยังไง เพราะว่านั่นเป็นเรื่องของ City Director แต่ละจังหวัดแล้วก็ตัวนางงามเองค่ะ
เคสที่มาเข้ากองเมื่อวานแล้วนะวันนี้หายไปมี
เข้ากองเมื่อวานวันนี้หายไปเอ๊ะวันนี้น่าจะครบ
อย่างบึงกาฬครับแม่อย่างเมื่อวานบึงกาฬเกิดปัญหาเรื่องที่ว่าเออน้องมาก็ไม่มาแล้วก็มีตัวซีดีซีเตอร์ได้ไลฟ์สดกับแม่แล้ว
ค่ะ ใช่ใช่เขาก็มาเขาก็เอาหลักฐานให้ดูเพราะแม่ก็เอ็ดเลย บอกว่าการถ้าเกิดCity Director ท่านใดไม่สามารถดูแลนางงามได้ดีตามพันธสัญญานะคะ ในสัญญาเรามีเขียนชัดเจน กองประกวดมีสิทธิ์ที่จะไม่ต่อสัญญาให้ทำในปีหน้า แล้วมันก็จะมีเรื่องราวทางกฎหมายเยอะแยะไปหมด เราก็ต้องพิทักษ์เด็กด้วยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเท่าที่ดูแล้วมันก็ควรจะต้องคุยกันจะดีที่สุดค่ะ
กลัวว่าจะ ไปอีกไหมคะพี่ปุ้ย
อะไรนะคะ
กลัวว่าจะหายไปอีกไหม
กลัวว่าจะหายจาก 55ไปอีก
ก็ตอนนี้เปิดกองแล้วถ้าเขาไม่ไหว เขาก็คงไปแล้วเราแนะนำนะคะถ้าไม่ไหวให้รีบไปค่ะ
โอ้ เพราะอะไรพี่ปุ้ย
เพราะอะไรเพราะการที่คุณจะอยู่โชว์เราเนี่ยเราทำโชว์ด้วยใจมากเลยนะคะงบประมาณในการทำโชว์อะไรทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ว่าคุณจะมาออกออกเข้าเข้าไม่ได้ใจคุณต้องพร้อมถ้าใจไม่พร้อมเสร็จจาก First Gate The Universe แล้วเนี่ยรีบไปเลย
ขีดเส้นใต้ให้เลยไหมครับพี่ปุ้ยถ้าจะไปเธอรีบไปตั้งแต่วันนี้
บอกแล้วค่ะว่าถ้าเสร็จรอบนี้นะคะใจมันไม่มาขุนยังไงใจมันก็ไม่ฟู เรายอมแพ้ รีบไปเลยค่ะ
แม่ให้
หายไปเลยอีกหนึ่งจังหวัดตอนนี้
นั่นคือ
จังหวัดอะไร
เชียงรายค่ะแต่ว่าอันนี้ เมื่อวานมานี่ก็กลัวคือกลัวอย่างเดียวกลัวว่าจะเป็น เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าอย่างเมื่อเช้านะมีน้องคนหนึ่งโทรน่าเอ็นดู
ค่ะ
ติดลิฟต์ค้างครึ่งชั่วโมงน้องพยายามสื่อสารมามีคนมาช่วยหนูหน่อยอยู่หนูติดลิฟต์เรามามันพูดเล่นพูดจริงวะสรุปว่าจริงนะคะลิฟต์ค้างที่คอนโดเขาว่าเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยเขาก็มา
อ๋อ โอ
เราก็บอ้กเธอลูกเข้าใจละว่าเขาติดลิฟต์ค้าง
ค่ะ
แต่บางคนเมื่อวานรายงานตัวทำกิจกรรมเรียบร้อยวันนี้หายไปเราก็ไม่รู้ว่าน้องไม่สบายหรือว่าอะไรแล้วก็ยังไม่ทราบเลยโทรไปซีดีก็ยังไม่รู้เรื่องเลยอะ
ยังไม่รู้เรื่อง
หายไปทั้งสองคนเลย
ยังตามตัวไม่เจอ
ค่ะใช่ไหมคะ
แม่ปุ้ยให้ deadline ตอนไหนครับสำหรับ
ก็วันนี้ถ้าคนที่ไม่ได้มา First Gate มันก็คงไม่มีประโยชน์แล้วเราก็ถือว่าคุณไม่มีสิทธิ์ในการประกวดแล้วค่ะเพราะว่ามันจะไม่ยุติธรรมกับเพื่อนๆที่เขาซุ่มซ้อมเขาเต็มที่เขา พร้อมที่จะมา มอบความสุขให้กับแฟนๆ
ค่ะ
พร้อมที่จะมาเข้าสู่การประกวดเพราะฉะนั้นถ้า เดี๋ยวอาจจะมาบ่ายสามแล้วเราก็ถือว่ามานั่งร่วมชมนะคะ
ค่ะ พี่ปุ้ยเปิดมาตั้งแต่แรกปัญหามันมาปุ๊บเลยเรา เรา
พี่ปุ้ยมองว่าเป็นเรื่องธรรมดามากนะคะคือเป็นคนที่มองอะไรเนี่ยจะมองหามุมดีของมันเราทำปีแรกมีเวลา3เดือนในการประกาศเราได้ซีดีมาถึงตอนนี้ออนโชว์ประมาณ54
ค่ะ
55เนี่ยพี่ปุ้ยก็ยังไม่รู้ตัวเลขคิดว่า55นะคะ ภูมิใจแล้วแล้วที่สำคัญถึงแม้จะเป็นปีแรกแต่ว่า ทุกท่านคงจะเห็นเนาะว่า จังหวัดเยอะมากที่เขาตั้งใจจัดกันจัดเนี่ยไม่ได้เพื่อตัวเองเลยนะคะเขาตั้งใจจัดเพื่อที่จะเปิดจังหวัดของตัวเองในอีกมุมมองหนึ่งโดยการใช้นางงามหรือ Miss Universe Thailand เนี่ยเป็น Soft Power ให้กับจังหวัดพวกเขาแล้วบางจังหวัดเราก็อึ้งเลยโอ้โหเขาทุ่มเททุ่มใจมากอันนี้มองในแง่ดีแล้วมันดีมากๆเลยค่ะ
จะมีมาตรการอะไรมาอุดรอยรั่วหรือว่าปัญหาที่จะตามมาที่อาจจะมีมาอีกไหมคะพี่ปุ้ย
ค่ะ คิดว่าปัญหาเนี่ยมันอุดรอยรั่วไม่ได้เราต้องใช้วิธีแก้ไขปัญหาไปในแต่ละวันเพราะเราไม่มีสิทธิ์ที่บอกว่าอุดรอยรั่วไม่ได้เนี่ยเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น จะมี กรณีอะไรเกิดขึ้นอีกนะคะ อันดับแรกก็จะเรียกมาคุยว่ามันเกิดอะไรขึ้นมีอะไรที่กองใหญ่อย่างเราเนี่ยจะเข้าไปช่วยได้ไหม
ค่ะ
มีการพูดคุยกันยังไงเหมือนกับเราก็เองก็ต้องเป็นผู้ปกครองใหญ่อะคอยเป็นตัวกลางว่าเอาเธอมีอะไรขัดข้องกันยังไงปรับจูนได้ไหมสำหรับคนที่มาหาจังหวัดไม่ได้เรามีซีดีที่เขาพร้อม support attitude ตรงกันโครงการตรงกันทัศนคติอะไรตรงกันอ้าว merge ให้เขามารู้จักกันอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราก็ทำ
อืม
ค่ะ
อ่ะตอนนี้
แม่พูดถึงเรื่องไอ้นี่หน่อยครับนางงามที่ไม่มีที่จะลงแล้วก็แม่ก็ช่วยในการพูดคุยอย่างเมื่อวาน
อ๋อ อย่างเมื่อวานเนี่ยก็ตลกมาก
พังงากับ
พังงากับนครปฐมอิงอิงก็นั่งมอเตอร์ไซค์มาก็เราบอกอิงอิงเธอบ้าหรือเปล่าเธอรีบซิ่งอย่างเงี้ยแล้วเกิดอุบัติเหตุทำยังไงไม่ได้นะอิงอิงบอกแม่ โอกาสในชีวิตน่ะมันมีไม่กี่ครั้งถึงแม้จะมาปีหน้าได้แต่ว่าวันเวลาเปลี่ยนไปเราก็ไม่รู้ว่าเราจะพร้อมเท่าวันนี้จิตใจวันนี้มันฮึกเหิมมันพร้อมมากหนูซิ่งมอเตอร์ไซค์มาเลยมันก็บ่นแม่490 คือไอ้อย่างเงี้ยมันก็แสดงถึง passion ของเขากำลังนั่งคุยกับ เจ้าอิงอิงอยู่ดีๆยายนิลินเดินท่อมๆเข้ามาแล้วก็ตกใจอะไรเนี่ยมาทำไมกันเนี่ยเขาก็ไม่ยอมละทิ้งความฝันอันนี้แม่ปุ้ยก็อยากจะบอกว่าให้เป็นตัวอย่างหนึ่งเนาะสำหรับพวกเราด้วยว่า
ค่ะ
ถึงแม้เนี่ยมันจะเหลือโอกาสหรือ chance แค่ 0.0001% เนี่ยแต่มันก็เกิดขึ้นได้ขอให้พวกเราเนี่ยมุ่งมั่นแล้วก็ไขว่คว้ามันจนนาทีสุดท้ายจริงๆค่ะ
อืม อืมอ่ะพูดถึงปีนี้หน่อยพี่ปุ้ย type นางงามหรือว่าสิ่งที่เราตามหาเราต้องการแบบไหน
ปีนี้ก็ต้องเป็นนางงามที่มีความพร้อมใช้จริงๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเวลา
ครับ
40 กว่าวันเนี่ยถ้าใครคิดว่าตัวเองได้พร้อมแล้วก็ทำได้เต็มที่เนี่ยขอให้ทำเลยหน้าที่ของนางงามเรา brief ไปแล้วว่าเราไม่ต้องการคนที่สวยทุกอย่างมา perfect หมดเราต้องการความ real ความที่คุณอยากจะผลักดันในจังหวัดที่คุณเป็นตัวแทนสร้างอะไรที่มันดีๆให้กับสังคมอย่างโจทย์แรกที่แม่ปุ้ยให้กับนางงามทุกคนไปว่าลองหันไปมองซิว่าจังหวัดของคุณเนี่ยมันมีอะไรที่ห่วยแตกหรือมันมีอะไรที่ควรจะได้รับการพัฒนาบ้างพูดมันออกมาส่งเสียงมันออกมาฝากไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเขาจะได้อ๋อเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้นะวันนี้คุณมีแสงคุณมีเสียงแล้วทำประโยชน์ให้กับจังหวัดของคุณเป็นตัวแทนเป็น voice ให้กับประชาชนของคุณ
ค่ะ
นั่นก็คือสิ่งที่เราทำ
แล้วใน 55 คนที่ได้มา
ค่ะ
ปิ๊งใครบ้างหรือยัง
อูดปิงนะ55 ค่ะ
อื
แม่มันมีคลิปในไวรัลที่แบบ
ม
ค่ะ
แม่เอ็นดูตัวเต็งหลายๆคนมองว่ามันมีทุกปีแล้วว่าแม่ไม่แฟร์แล้วมี
แสงมันอาจจะไม่
อ๋อ
การล็อก
ถึง
ใช่คือ
มงให้กับ
55
จริงๆแล้วเนี่ยไม่จริงเลยนะตัวเต็งซะอีกแม่ก็มีความรู้สึกว่าเขารอดอะทำไมเขาก็รอดทุกวันนี้เวลาคุยเวลาไลน์ไปให้กำลังใจหรืออะไรเนี่ยเราจะไปให้พวกเด็กๆเนี่ยบางคนเนี่ย
อืม ค่ะ
อู้ตั้งใจมากข้ามน้ำข้ามทะเลมาเดินก็ยังเป็นลูกกวางน้อยอยู่เลยอะไอ้พวกเนี้ยแม่สดแม่แบบเอ็นดูเขาสงสารเขาแล้วก็อยากจะ ช่วยเขาอะ
ค่ะ
เนี่ยแหละ
ก็คือโดนทุกปีเกี่ยวกับเรื่องล็อกมงแม่ช่วยเคลียร์ชัดให้กับแฟนๆนางงได้ชื่นใจหน่อยเพราะวันนี้เป็นวันแรกของการเข้ากองด้วย
ค่ะ ค่ะก็ถ้าทุกคนคิดว่าล็อก มันก็คือล็อก
อ่ะ
ถ้าคุณมองอย่างใจเป็นธรรมแล้วคุณมองว่ามันจะล็อกยังไงอ่ะมันก็ไม่ได้ล็อกมันก็ล็อก
มันก็ล็อก โอ้โห
<laughs> มันล็อกไม่ได้เพราะว่าสปอนเซอร์แม่ปุ้ยแต่ละท่านเนี่ยแรงมากนะคะ
ครับ
แล้วเขาจ่ายเงินสปอนเซอร์เราอ่ะไม่ได้หลักแสนเป็นหลักหลายๆล้านเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ดีๆไปล็อกมงเขานั่งเป็นกรรมการด้วยลองไปถามเนี่ยเนี่ยทีวีพูเนี่ยพี่เต๋าเนี่ย
ครับ
ไปสั่งนางได้ไหมล่ะว่าพี่เต๋าคะแม่ปุ้ยขอล็อกเบอร์นี้ป้าตือเงี้ยสั่งได้เหรอคะคงไม่ได้หรอกค่ะมันคือมันไม่มีความลับในโลกนี้ในยุคที่โซเชียลเป็นอย่างนี้นะคะวิธีการดีที่สุดคือ
อืม ครับ
let it be
ครับ
ทำในสิ่งที่มันควรจะเป็น
ค่ะ
จบ
ทางกองเตรียมรับมือกับดราม่าปีนี้ไงบ้างครับ
ค่ะ ก็ทำใจให้สบายนะคะแล้วก็มองให้ว่าก็บอกทุกคนค่ะว่าบางทีเราก็ต้องมองดราม่าในมุมที่ดีว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีนะแสดงว่าเขาให้ความสนใจเรามองเรามันก็เลยมีดราม่าคนที่เกลียดเราเขาก็มองเราคนที่รักเราเขาก็ยิ่งมองเราใหญ่ค่ะ
ค่ะ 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 คิดยังไงครับพี่ปุ้ยค่ะหายใจเข้าก็ผิด
หายใจออกก็ผิดเพราะฉะนั้นนะคะเราไม่ต้องไปสนความถูกผิดค่ะตราบใดที่เรายังหายใจเข้าออกได้แปลว่าเรา
อืม ค่ะ
alive เรายังไม่ตายค่ะ
เออ
พี่ปุ้ยให้กำลังใจคนที่ไม่ใช่ตัวเต็งหน่อยค่ะเพราะว่าทุกคนก็แบบ
อะไรนะคะ
น้องๆนางงามที่ไม่ใช่
ที่ไม่ใช่ตัวเต็งแต่ปีนี้มันจะมีดราม่าเยอะเพราะว่าพี่ปุ้ยมองเห็นศักยภาพของตัวที่เขาเรียกว่า
ตัวเต็ง
underdog
อืม
หรือม้านอกสายตาเชื่อพี่ปุ้ยเถอะพอเข้ากองไปเข้ากองไปอ่ะเดี๋ยวพวกเราเนี่ยพี่ๆสื่อมวลชนช่วยกันจับตาดูนะคะ
ครับ
บอกได้เลยว่ามันจะเห็นจริงๆเพราะว่าหลายๆท่านยังไม่เห็นครบทุกคนพี่ปุ้ยเห็นแล้วแล้วแต่ละคนบางทีเราโอ้โหเดี๋ยวจะได้เห็นว่าเขามีศักยภาพยังไง
อืม
รับรองได้ว่าดราม่าจะหนักตรงนี้ถ้าอยู่ดีๆนางปาดพรวดเข้ามาเลยมีแน่นอนค่ะ
ฝากแฟนๆหน่อยครับพี่ปุ้ย
ค่ะ
ขออีกเรื่องหนึ่ง MUT แม็ก
MUT
อ้อมจีแม็ก
Max ใช่ไหมคะที่จะมีในสิ้นเดือนนี้ก็ทาง
ค่ะ
บัตรยังไม่หมดแต่ว่าสไตล์พี่ปุ้ยก็ถามนะทำ247เขาบอกว่าแม่ปล่อยไปอย่างนี้แหละเดี๋ยวมันก็จะไหลไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อยแต่เขาก็แจ้งมาว่าเพราะว่านี่ต้องขอล็อกให้กับสปอนเซอร์และ VIP เราด้วยก็ตอนนี้ก็ใจเย็นไปหน่อยนะคะที่ดีๆก็
ค่ะ
ล็อกไม่ได้
ล็อกไปนะ
ตอนแรกก็คิดเหมือนกันนะก็ว่าเดี๋ยวหายยุ่งค่อยขอก็แต่ตอนนี้ล็อกไปแล้วว่าต้องขอให้สปอนเซอร์เรา
ค่ะ
VIP ของเราด้วยค่ะ
ดีไหม